โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วย ตอนนี้เรามาเล่นเกม tycoon พิซซ่ากันนะ ก็ tycoon นี้ก็จะเป็น tycoon ที่แบบว่า เป็นเนื้อเรื่องคือถ้าเราเข้ามาจะได้ achievement เลยนะ แต่ว่าคือผมเคยเข้ามาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้เล่น แล้วผมอยากรู้ว่าเนี่ย อ่ะ เนี่ยผมต้องการสร้างทำไมมันไม่ยอมสร้างให้ หรือว่าต้องเดินมาตรงนี้ อ้าว ก็เดินมาตรงนี้แล้วนี่ เออหมายความว่าไง เข้ามาได้แล้ว โอเค วิธีและ ตอนนี้เราก็จะ ก็ รอพิซซ่าทั้งหลายมาทำเรื่อยๆ แล้วก็ เก็บเงิน เคาน์เตอร์อยู่ไหนยังไม่รู้เลย อ่ะ นี่คือ อ๋อ โอเค ต้องเก็บเงินอย่างยากลำบาก โอ้ย เก็บเงินลำบากจริงๆนะเนี่ย เกมนี้ นี่ สร้างตรงนี้ เอิ่ม สร้างกำแพงแค่เนี้ย เออ อ้าว เกิดอะไรขึ้น ไม่ จะเล่นแบบนี้ เออ ได้เงิน เจ็ดห้าบาท โอเค ยังซื้อไม่ได้ อ๋อ เราต้องซื้อ อันนั้นสินะ จึ๊บ ซื้อไปเลย แปดร้อยห้าสิบ เราต้องไปซื้อสี่ร้อยอันนั้น จริงด้วย ลืมกล่าว กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมหรือเปล่า หรือว่าผมสวัสดีแล้ว เอาเป็นว่า คือสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะ วันนี้เรามาเล่น tycoon พิซซ่ากัน ก็ เป็น tycoon ที่ลำบาก เหลือเกิน คือต้องมาเก็บเอง อะไรนะ อยู่อันล็อกอะไร โอ๊ย อะไรบังเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใส่หน้าแล้วทุกคนมันใส่ซอสมะเขือเทศแล้ว โอ้ โอ้ ว้าว คุ้ม คุ้ม ไปซื้อของตรงนู้น อืม โอเค จุ๊บ โอเค ต่อไปก็คงจะต้องซื้อ ซื้อด้านนี้ ผมว่าได้กลายเป็น อี พี อี พี เหมือน เหมือนกับไอ้คราวก่อนแน่เลยท่านผู้ชมที่ tycoon ปั๊มน้ำมัน ไม่รู้สิผมเป็นคนชอบเล่น tycoon อะ ใครไม่ชอบเล่นก็บอกผมกันบ้าง ผมไม่รู้อ่ะ คือมันเปิดเม้นต์ยังไง หรือว่าตอนนี้คือผมเปิดเม้นต์ไว้หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้คือ YouTube ยังไม่ลงให้ใครเห็น อืม ซื้อของ ว้าว I love it โอเค นั้นหนึ่ง นั้นพันกว่าลืมดู อันนี้แค่หกร้อย งั้นซื้อ แค่หกร้อยจะซื้อ อันนี้สี่ร้อย โอเค จะซื้ออันสี่ร้อยบาทก่อนดีกว่า นี่ได้แล้ว แปดร้อยยี่สิบ ก็ซื้ออันนั้นเลย ซื้ออันแปดร้อยยี่สิบไปเลย โอ้ย แต่คุณนี้นะ ช่างใช้เวลาเหลือเกิน มันไม่เก็บอัตโนมัติอะ ทำไมมันถึงไม่เก็บอัตโนมัติ Let's go โลสเก็ต ฮะ เอ๊ะ ของแพงนั้นเลย อันนี้หมื่นสองแต่ว่า ตรงนี้กี่บาท ตรงนี้เก้าร้อยงั้นซื้อ เดี๋ยวไป Let's go โลสเก็ต เก็บเงินซื้อของถูกๆก่อน มันจะได้ไปไวๆมีแก๊ปด้วย คือต้องเอาไปส่งให้ใคร สองพันราคาแพงเกิน ซื้อไอ้อันอันอันไหนที่มันหนึ่งพันหนึ่งร้อยอยู่ไหน อ่ะนั่นไงเจอแล้ว เก็บเงินซื้อนั้นนั่นแหละ ถูกสุด นี่ เออเออเฮ้อ ว้าวอลังการมากเลยว้าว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 อลังการมากเอออลังการจนตาย ว้าว ว้าวอลังการมากเลยทุกคนอลังการจนผมหลงทาง ว้าวสุดยอดเลยสุดยอดสุดสุดยอดเลย ว้าวร้านผมอยู่ไหนเนี่ยสุดยอดเลย นี่มัน ไม่ใช่ร้านผม ว้าวสุดยอดเลยร้านผมอยู่ไหนอะ ว้าว ยอดเลยว้าว สาขามีเยอะมากเลยว้าว ยังมีรถให้ขับด้วย โอ้ว้าวสุดยอดเลย เฮ้ย นั่นร้านเราเปล่า เฮ้ยใช่ใช่ใช่นั่นร้านเรา ไป วิ่ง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  ดูร้านแต่ละคนสิ พวกเราจะต้องใช้กี่ อี พี เนี่ยถึงจะจบ ไงนะพิซซ่า ไปค้างอยู่กันตรงนั้น โอ้ เต็มเต็ม เกินทุกคนเกินเยอะเกิน ฮะ เชฟพิซซ่าคิก อยากจะซื้ออยู่เหมือนกันนะ ให้โค้ดปิดก่อน โอ้ไม่กดโค้ดมาอีกทีโอ้ย นี่ มันห้องอะไรอยู่ สองพันโอเคหนีหนีหนี น่าซื้อจังเลยนะเชฟคิกเกอร์ ไม่เอา ตรงนี้แหละอะ มาเลยไม่มีใครสามารถทำอะไรฉันได้แล้ว ว้าวสุดยอดเลย ว้าว เดี๋ยวไกลเกินเหรอ เอิมสองซีเทเบิลกับตรงนี้ เอิมเอิม เอิมแปะหนึ่งที โอ้ แพงโอ้ แพงเกินแพงเกิน แพงเกินไปเปล่าไอ้นุ่ม ไม่ไหวแล้วเราต้องซื้อเครื่องให้มันราคาเพิ่มแล้ว เราต้องซื้อเครื่องพิซซ่าเก็บเงินให้ถึงสองพัน ใช่ไหมทุกคน ไป ไป มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ว้าวสุดยอดเลย จะถึงแล้ว จะถึงสองพันแล้ว เร็ว เร็ว Let's go Let's go Yes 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 อีกแค่อันเดียว อีกแค่อันเดียว Yes อีกแค่อันเดียวเราเล่นผมไม่ซื้อผมไม่ซื้อหรอกอันนั้นซื้อเชฟดีกว่า เย้ ซื้อเชฟดีกว่า นั่นแหละ คลิกเองได้ใช่ไหม ไหนดูสิ โอเค โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอแค่เท่านี้แหละนะครับ ไปเหยียบหัวเชฟเพื่อจากลา